สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งบ้านของเฮาในฟินแลนด์ว่าอยู่แบบใด อาจสิมีหลายๆคนอยากรู้ว่าอยู่บ้านเดี่ยวหรือว่าอยู่บ้านแบบใด แต่นี่อยู่แบบอพาร์ตเมนต์ อันดับแรกสิพามาเบิ่งห้องนอนก่อน อันนี้คือห้องนอน อาจสิบ่ใหญ่แต่ว่าก็โอเคอยู่ อันนี้คือรูปภาพจากเมืองไทย ออมแอม หลานเป็นคนวาด พ่อใหญ่เพิ่นมักเพิ่นก็เลยขอซื้อมา ติดอยู่บ้านในราคา 300 แล้วก็อันนี้คือห้องเสื้อผ้า อาจสิบ่ค่อยเป็นระเบียบปานใด ข้างหลัง เก็บหลายอย่าง เบียร์ ไวน์ กระดาษ ข้าว อาจสิรกจักหน่อย แล้วก็นี่คือห้องน้ำ อันนี้สิเป็นห้องน้ำส่วนตัวพ่อใหญ่ แต่ว่าเจ้าของอาจสิเข้าเป็นบางครั้ง แต่ว่าก็ส่วนมากสิเข้าอีกห้องหนึ่ง โอเค อันนี้คือห้องซาวน่า อันนี้คือห้องซาวน่า สิมาซาวน่าอาทิตย์ละเทื่อ แล้วก็อันนี้คือตักน้ำใน 60 องศา ส่วนมากสิซาวน่าอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันเสาร์ แต่ถ้าเกิดว่ามีอิหยังพิเศษในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ก็อาจสิซาวน่าวันศุกร์ 60 องศา ถ้าเกิดว่าไผมักร้อนกว่านี้ก็อาจสิ 80 พอออกจากห้องซาวน่ามาก็สิมาอาบน้ำ อาบน้ำตรงนี้ ก็สิเป็นฝักบัวแล้วก็เปิดน้ำอยู่นี่อาบ แล้วก็ตรงนี้สิเป็น ส่วนมากเจ้าของสิมักมาเข้าห้องน้ำอยู่ห้องนี้ เพราะว่ามันกว้าง แล้วก็หายใจสะดวกดีบ่อึดอัด ตรงนี้ก็สิเป็นหม้องเก็บครีม เก็บครีม เก็บอิหยัง อาจสิรกแหน่จักหน่อย <laughs> อาจจะรกหน่อยนะคะ บ่มีของหลาย เพราะว่าเป็นคนแต่งตัวบ่เป็น ตรงนี้ก็สิเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าส่วนมากเจ้าของบ่ได้ซักดอกมีแต่ผัวซัก มีหน้าที่รีดผ้าอย่างเดียว อันนี้ก็สิเป็นหม้องเก็บผ้า เวลาเราใช้แล้วก็สิเอามาไว้นี่ ตรงนี้ก็สิเป็นตู้ Follow your dream ตรงนี้ก็สิเป็นตู้ใส่เสื้อผ้ากันหนาวหรือว่าเสื้อแขนยาวแล้วก็รองเท้า รองเท้า แล้วก็สิเป็นใส่ผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดตัว ทุกอย่างอยู่นี่ อันนี้ก็สิเป็น เครื่องดูดฝุ่น เครื่องทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ห้องครัว ห้องครัวก็สิมีเครื่องเฮ็ดกาแฟ มีหม้อ มีอุปกรณ์ตำบักหุ่ง อันนี้ตู้เย็น อันนี้ช่องแช่แข็ง อันนี้สิเป็นเครื่องล้างถ้วย ตัวนี้เป็นเครื่องล้างถ้วย เครื่องล้างถ้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นเตาอบ เวลาสิย่างไก่บาร์บีคิวอิหยังก็สิเอาเข้านี่ มันฝรั่งไส้กรอก แล้วก็ไมโครเวฟ ยามสิอุ่นได้กิน อันนี้ก็น้ำ น้ำอันนี้สามารถกินได้ สามารถกินได้จากก๊อกโดยตรงเลย อยู่นี่สิบ่ได้ซื้อน้ำกิน มาที่แรกก็บ่เข้าใจ บอกให้พ่อใหญ่เลาไปซื้อน้ำกินมานำ เลาก็เลยว่าซื้อน้ำกินแบบใด ก็เลยบอกว่าน้ำดื่มธรรมดา เลาก็เลยบอกว่าน้ำอยู่ก๊อกสามารถกินได้ เพราะว่าสะอาด อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับสองเรา เราสองคน แซ่บมาก ไวน์ ขาดบ่ได้คือไวน์แดงกับไวน์ขาว อันนี้ก็สิเป็นเครื่องประดับบ้าน อันนี้ได้มาจากพี่นิด จากมิกะลี ของฝาก แล้วก็อันนี้ด้วย เฮ็ดจากต้นแอปเปิล รูปภาพ พ่อใหญ่เลาก็มักแล้วว่าเลาค่อยซื้อมา อันนี้คือเพื่อนของเรานะคะ อันนี้คือเพื่อนของเรา ซื้อมาจากตู้รีเนาะ ตู้รี เมื่อครึ่งปีที่แล้ว แล้วก็มาตรงที่ห้องโทรทัศน์ ปกติตรงนี้นะมันสิเป็นห้องนอน แต่ว่าพ่อใหญ่เลาบ่เอา เลาให้เขาเฮ็ดโล่ง โล่งใส่กันเลย รูปภาพลิงตัวนี้มาจากเขาหลัก ตอนปี 2017 ไปเที่ยวเขาหลักไปเห็น ก็พากันมัก แล้วก็ซื้อเลย มันคือเจ้าของ มุมโทรทัศน์ มุมโปรดของผู้เฒ่า อันนี้รูปภาพเดี่ยว ก็แพงอยู่นะ 1,000 ยูโร ก็ตีเป็นเงินบ้านเฮา 35,000 ภาพตัวนี้ ต้นไม้สีเขียวกำลังงาม แล้วก็มาเบิ่งไอ้ระเบียง มาเบิ่งระเบียงหลังบ้าน อันนี้สิมานั่งหลังซาวน่า หน้าร้อน หน้าหนาวนั่งบ่ได้ เย็นมาก ก็สินั่งกินเบียร์คุยกันอยู่นี่ ยามหน้าร้อน อากาศก็ดี เปิดกระจก อันนี้สิเป็นกระจก บางครั้งก็มานั่งกินข้าวเช้ากับกาแฟยามมื้อเช้าอยู่นี่ หรือว่าก็กินข้าวเที่ยงอยู่นี่ หน้าร้อนนะ เฉพาะหน้าร้อน อพาร์ตเมนต์ตัวนี้พ่อใหญ่ลาวซื้อตอน พ.ศ. 2011 ก่อนเจ้าของสิย้ายไปอยู่ฟินแลนด์ ราคาตอนนั้นประมาณ 280,000 ยูโร ถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 10 ล้าน เพราะว่าลาวขายบ้านหลังเก่า ก็หลังเก่าทีหลัง ซื้อตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยขายบ้านหลังเก่า แล้วก็มาอยู่นี่ แต่ก็เป็นบ้านของเรา โอเค